เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของไทย จะทำให้มาตรฐานการสร้างตึกสูงและคอนโดในไทยเปลี่ยนไปครับ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ ความสูญเสียครั้งใหญ่สุดคงหนีไม่พ้นอาคารสตงแห่งใหม่ในย่านจตุจักรถล่มนะครับ ที่กำลังมีการกู้ภัยอย่างเร่งด่วน ตลอดข้ามวันข้ามคืน รวมไปถึงคอนโดมิเนียมตึกสูงอีกหลายแห่งในกรุงเทพ ที่มีภาพน่าหวาดเสียว แล้วก็ผู้คนตื่นตกใจเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่องนะครับ จริงๆ แล้วนะฮะทางวสทนะครับได้มีการกำหนดว่าการก่อสร้างอาคารทุกอาคารหลังปี ห้าสิบ ต้องก่อสร้างเพื่อรองรับแผ่นดินไหวได้ ห้าถึงหก แมกนิจูด แต่จากสภาพที่เห็นมาหลาย ๆ แห่งนะครับก็ยังถือว่ามีความเสียหายค่อนข้างมากอยู่ดีครับ จากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้ผมเชื่อว่าในอนาคตนะฮะเราอาจจะได้เห็นการก่อสร้างตึกสูงหรือว่าคอนโดในไทย ที่เป็นรูปแบบมาตรฐานเดียวกับในประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งระบบเนี่ยเขาเรียกว่า Seismic Isolator System นะครับหรือเรียกว่าระบบแยกฐานรากกับโครงสร้างนั่นเองนะครับ เป็นการสร้างระบบฐานรากแยกจากตัวอาคารนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยใต้พื้นจะเป็นส่วนงานฐานรากที่สามารถขยับตัวได้ครับ ดังนั้นเวลาเกิดแผ่นดินไหวขึ้น งานฐานรากเนี่ยจะเคลื่อนตัวไปในแนวระนาบอย่างช้าๆ แทนการสั่นสะเทือนโดยตรงแบบเดิมนะฮะ แล้วก็ตัวเสาเนี่ยจะสามารถกลับสู่จุดศูนย์กลางในจุดเดิมได้เสมอ ซึ่งระบบนี้นะครับเขาสามารถรองรับความรุนแรงแผ่นดินไหวได้มากถึง เก้าจุดศูนย์ ริกเตอร์เลยทีเดียวครับ ต้องนับถือทางวิศวกรของญี่ปุ่นที่คิดค้นระบบนี้ขึ้นมาจริงๆครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมเล่าไปนี้นะครับทำให้ผมเชื่อว่า